เอาใครคู่กับใครครับ ลงสนามเลยครับ ตอนนี้ถ่ายทอดสดนะครับผม อ่าครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม นี้เป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันเปตอง
หวานเบอร์อะไร
ณสนามเปตอง หมู่บ้านพฤกษาซีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ อันนี้ก็เป็นการแข่งขัน ประเภท ทีมสองครับ ก็ ป๋าหวานจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นก่อนครับผม อ๋อยังครับป๋าหวานยังห่างแก่นอยู่ครับ ป๋าจอยจะขึ้นมาเปลี่ยนได้ไหมครับ สวยครับผม ลากแก่นขึ้นมากินต่อครับผม ก็ป๋าหวานน่าจะคู่กับพี่รันใช่ไหมครับ ป๋าจอยคู่ใคร ป๋าจอยคู่กับพี่ยาวครับผม อันนี้ก็ ใช้สกอร์กันเจ็ดแต้มครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ยังไม่เปลี่ยนครับพี่รันจะตี เปลี่ยนไหมไม่ตีครับเข้าว่างั้นครับ ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมครับ ออกมาครับผม อ่าเข้ามาคุมได้ดีครับแต่ยังไม่เปลี่ยน เอาครับ ว่าไงครับว่าไง ยังไม่เปลี่ยนว่างั้นครับ ยังไม่เปลี่ยน ครับ มาครับพี่รัน สวยงามครับเปลี่ยน พี่รันพี่รันพี่รัน พี่รันเบาเสียงเพลงให้หน่อยแป๊บนึง มันถ่ายทอดสด อ่าครับผมสวยครับ ยังไม่เปลี่ยนครับพี่รันยังได้อยู่หนึ่ง ตีไล่เต็มใบติดด้วยครับ ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทุกชมรมครับ ที่จะมา เยี่ยมมาเยียนครับ สามารถมาได้ครับ ก็ มีสนามรองรับ มีนักกีฬายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ได้กี่แต้ม ได้สี่เลยเหรอ สี่ศูนย์ เอามีผู้ชมหนึ่งร้อยคนแล้วครับผมถ่ายทอดสด เอาครับผม ใครที่เข้ามาชมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อ่าครับ เป็นการถ่ายทอดสดนะครับไม่ได้อัดคลิป ให้ชมกันสดๆครับ เปลี่ยนว่างั้นครับป๋าหวานเข้าไปเปลี่ยนตาจอยอ่ะ เอาคืนได้ไหมสวยครับ เอาแล้วเอาแล้ว ป๋าหวาน ไม่ถึงครับตกต่ำไปนิดเดียว เพิ่มไปนิดนึงว่านิดนึงว่างั้นครับนิดนึง อ้าว ขึ้นอยู่กับพิลานครับเมื่อกี้ได้มาสี่แต้ม จะคุมอยู่ไหมสวยครับ พี่ยาวของเราแล้วครับพี่ยาว จะปล่อยไว้นานไหม ออกซ้ายไปนิดเดียวครับ ตีซ้ำเอาแค่เปลี่ยนว่างั้น แค่สะกิดสะกิด พี่ลัน ต้องเข้าไปคุมให้ได้ครับ อ้าวแค่เคาะว่างั้นก็พอ ตาจอยครับตาจอยต้องเข้าไป เปลี่ยนเปลี่ยนสวยงามจริงๆครับอมแก่นด้วย แก่นมีสิทธิ์เคลื่อนครับ พี่ลัน อืมพี่ลันตัดสินใจตี พี่ยาวเหลืออีกหนึ่งใบครับ พี่ยาวดูลายก่อนว่าจะตีลูกไหน เอาครับ อืมได้มาหนึ่งแต้มครับ ตามมา ติดติด หนึ่งต่อสี่ อ๋อห้าต่อหนึ่ง เอาแล้วสับสนแล้วครับสับสนแล้วห้าต่อหนึ่ง อ๋อใช่เด่น เกมที่แล้วได้มาสี่เนาะ ห้าศูนย์ ครับ จะจอยกับพี่ยาวขึ้นนำไปห้าต่อศูนย์ครับ ก็ใช้สกอร์กัน เจ็ดแต้มเกมครับ เพราะจะมี คู่รอชิงรออยู่ครับ ใครแพ้ตกรอบ ใครชนะเข้าชิงครับ ป๋าวานยังไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไหมครับ ค่อนข้างที่จะก้ำกึ่ง ต้องมาดูกันละ เอาครับ สวยครับผม ต้องตีไล่ครับต้อง ตีเปลี่ยนเกมด้วยพี่รัน พี่รันของเราครับ ว่าไงครับ โทรศัพท์ใครเนาะโทรศัพท์ตั้มเหรอ เปลี่ยนครับ อ้าวเข้ามาเปลี่ยนได้สวยครับตาจอย พี่รันครับ ตี โดนแค่สะกิด ดรอปเข้ามาอ้าวครับ จะเกมด้วยไม้นี้ไหมครับต้องดูครับตาจอย ตาจอยยังเปิดโอกาส พี่ยาวเหรอครับพี่ยาวโทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใคร อ๋ออ๋อพี่พี่ใหม่ไม่อยู่นะ เอาเกมไปครับผม ก็ พี่ยาวกับตาจอยเป็นฝ่ายชนะไปครับขึ้นมาชิงกับ คู่ระหว่าง พี่ซาร่ากับพี่สิทธิ์ครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัล หนึ่งพันบาทครับชิงเงินรางวัล
ไอ้พวกนั้นมันเลยไว้ป่ะครับ
เอาครับ จะจอยจะเป็นฝ่ายขึ้น คุมแก่นก่อน ตอนนี้มียอดผู้ชมหนึ่งร้อยคนครับ อ่าขึ้นคุมแก่นได้ดีครับผม ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ เดี๋ยวซูม ซูมไปได้อีกไหมอ่าซูมได้นะครับซูมได้อีก ซูมได้อีกนิดนึง ได้ครับ พี่สิทธิ์น่าจะตีเปลี่ยนครับ ออกตัวดีจริงๆครับวันนี้พี่สิทธิ์ครับตี ครับ ยังไม่เปลี่ยนเลยไปครับตาจอย อ้าวเปลี่ยนครับ พี่สิทธิ์ ต้องตีย้ำอีกเหมือนเดิมครับ ได้ทุกเม็ดได้ทุกเม็ดไหม เต็มใบลูกนี้ครับ เอาละครับ พี่ยาวเราจะว่าไงครับ ยาว สวยครับขึ้นคุมได้ดีครับ พี่ซาร่า น่าจะขึ้นไปคุมก่อนสักหนึ่งเมตร อ้าว หลุดไปครับหลุดไปแรงไป พี่สิทธิ์บอกพอแล้ว เดี๋ยวตีออกเองว่างั้นครับ เต็มใบครับผม โดนไม่ เท่าไหร่เลยเมื่อกี้นี่ เอาไหมครับพี่ซาร่าต้องคุมไม่ได้ครับ นัดชิงแล้วครับหลุดไปอีก ต้อง เข้าทำแต้มอย่างเดียวครับพี่ยาวของเรา ฮะ ได้มาหนึ่งเม็ดแล้ว น่าจะตีไล่ครับไม่เข้า ตีอีกหนึ่ง อ้าวเปลี่ยน ได้กี่แต้มได้สาม ขึ้น ขึ้นนำ สามต่อศูนย์ครับ อ้าวแกนออกสนาม เอากล้องเป็นยังไงเนาะกล้องซูมแล้วเอากลับคืนไม่ได้เลย ครับ เอาครับ เอากล้องเป็นยังไงเนี่ยซูมแล้วเอากลับคืนไม่ได้อีก สิงเลย เอาครับ ดูใหม่
น้อยครับน้อย
เอาครับ ยังไม่เปลี่ยนครับพี่ยาวน่าจะตีไล่ครับ ตีเปลี่ยนเกมลูกซ้ายนะครับ อ๋อแค่สะกิดนิดเดียวครับ เปลี่ยนครับกล้องเอากลับคืนไม่ได้อะ ซูมไปเมื่อกี้เนี่ย เอาใหม่ดิ เปลี่ยนครับพี่สิทธิ์ตีเปลี่ยน พี่ยาวครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอา พี่ยาวก็จะตีไล่ลูกบอลครับติดด้วยครับผม เอาแล้วครับ นัดนี้เป็นนัดชิงครับพี่ซาร่าจะเข้ามาเปลี่ยนไหม เปลี่ยนครับผม เอาครับพี่ยาวน่าจะเข้าคุมครับ ลูกนี้ ไม่ได้ครับตกแล้วฉลับออกด้านข้างไปพี่ซาร่า เข้าทำแต้มอย่างเดียวครับ ได้ไหมครับสองแต้ม น่าจะได้ว่างั้นครับ พิสิทธิ์เข้าทำแต้มอย่างเดียวสามครับ เมื่อกี้โดนไปสามเม็ด
อ้าวเหลือแต้มเดียวเลย
<laughs> เหลือแต้มเดียวว่างั้นครับ เออ อ้าวโทรศัพท์ซูมไปเอากลับคืนมาไม่ได้
เราวัดเอาสามเลย
อ่า
เอาถ้าวันชนะผมไม่เอาแต้มมา ไม่ผมเอาแต้มเดียว
อ่าครับเอาแต่ อย่างไรครับอย่างไร
แต้มเดียว
อ่าแต้มเดียวตะ ตามมาเป็นหนึ่งต่อสามครับ เอาครับ เอามาชมกันต่อ มาชมกันต่อในไม้ที่ สามครับ เอาครับ พี่ซาร่า เข้าไปคุมแก่นก่อนได้ดีครับผม แต่จอยยังไม่เปลี่ยนครับ พี่ยาวครับน่าจะตีไล่ ตีโดนไม่เต็มครับ ตีซ้ำ
ลูกเดียวในน้ำ
เปลี่ยนครับ พี่ซาร่าจะเข้าไปเปลี่ยนได้ไหมมาดูครับ แรงไปหรือเปล่าวิ่งเลยไป เอาครับผม ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนครับ ยังครับยังพิสิทธิ์น่าจะเข้าคุมครับ เลยไปอีกเหมือนเดิมกัน อ่าเปลี่ยนครับ พี่ยาวเราก็เดินมาตีแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนาม หมู่บ้านพฤกษาซีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ ใครที่สนใจ จะมา เยี่ยมมาเยือนหรือจะมาทัวร์ก็สามารถมาได้นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกชมรม ตาจอยตีไล่ได้หนึ่งแล้วครับ
ด้วยรัน ด้วยรัน
ตาจอยบังกล้องหน่อยครับ
เหลือสี่
อ่า
ไม่ใช่ เหลือสี่เลยนะ
โอ้ย ไม่โดนครับ ตาจอยจะเข้านับสองไหม สองแต้ม ออกดำไปเป็น ห้าต่อหนึ่งครับ เรามาดูกันต่อในไม้ที่สี่ครับ ก็ใช้สกอร์กันเจ็ดแต้มเกมครับผม คู่ชิง ก็จะมี ตาจอยคู่กับพี่ยาว พี่ซาร่าคู่กับพี่สิทธิ์ครับนะครับ ตาจอย drop เข้ามา ยังอยู่ในโซนครับ พี่ซาร่าจะเข้ามาเปลี่ยนได้ไหม สวยครับลากแก่นขึ้นมากินด้วยครับ เอาแล้วครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ต้องขยับแต้มไอ้กล้องตาม นะครับ เอาละครับ พี่ยาวของเรา ยาวของเราจะตีไล่เอาสวยงามครับ ลูกค่อนข้างที่จะไกลประมาณเก้าเมตร ตีโดน พี่ซาร่าจะเข้ามาเปลี่ยนได้อีกไหม เปลี่ยนครับผม เอาละ พี่ซาร่าบอกว่าง่ายๆง่ายๆมันตะจอยยังไม่ถึงครับ ยังไม่เปลี่ยน ตะจอยต่อครับ เปลี่ยนครับผม เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนตรงไหน
มาดูเอาครับ เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไม่รู้ครับ
พอเข้าวงแล้วรู้เลยลูก
อ้าว ยังไม่เปลี่ยนว่างั้นครับ เกือบเฉยๆพี่ยาวจะตี สวยครับตนติดสองแต้ม เกมคาอยู่ว่างั้นครับ ต้องเข้ามา
สวยงาม
เปลี่ยนให้ได้ไหมครับผม เอาละ ก็ เหลือ พิสิทธิ์ยังเหลืออยู่สามใบครับ ไม่เป็นไรครับ สวยครับ พี่ยาวครับ ต้องตีเกมอย่างเดียว ไม่เกมแล้วครับผม พี่สิทธิ์น่าจะ เข้าทำแต้ม ได้มาหนึ่ง ตกต่ำไปครับผมลูกไม่วิ่ง ไม่วิ่งเหมือนเดิมครับได้มาหนึ่งแต้ม เท่าไหร่ สองต่อห้าไหม สองต่อห้าครับ
มันห่างเยอะเลยนะ ไม่เห็นแกห่าง เห็น
สองต่อห้า ใครที่เข้ามา ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม เอาครับสามร้อยคนแล้วครับเข้ามาชม กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาอันนี้ คู่ชิงครับ พิซาร่าจะขึ้นคุมแก่น เลยแก่นไป เท่าไหร่ สองฟุตหกสิบเซนว่างั้นครับ ไม่เป็นไรครับ ตาจอยเข้าไปเปลี่ยน ก็สกอร์ก็ ตาจอยขึ้นนำอยู่ เจ็ดต่อสองเอ้ยห้าต่อสองครับ <laughs> ตาจอยคู่กับพี่ยาวพี่ซาร่าคู่กับพี่สิทธิ์ อ่าตาจอยเข้าไปเปลี่ยนได้ดีครับ พี่สิทธิ์ ตีออกขวาไปนิดเดียว น่าจะตีซ้ำ <laughs> ซ้ำก็ออกซ้าย เอาละ เข้าไปคุมว่างั้นครับ พี่ซาร่าว่าไง จะคุมอยู่ไหม คุมไม่อยู่มีสิทธิ์เกมครับ พี่สิทธิ์ต้องคุมไม่อยู่ไม่อยู่ตาจอยเข้าเกมได้ไหมครับ โอกาสมาแล้วครับ สวยงามครับเกมครับผมตาจอยกับพี่ยาเป็นฝ่ายชนะพี่ซาร่ากับพี่สิทธิ์ไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อสองครับนี่นะ ครับผม ก็สามารถไปชมคลิปย้อนหลังได้นะครับผมคลิปนี้ก็ ขออนุญาต ปิดนะครับผมไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม